ออร่ามาเต็ม เนรมิตลุกสวยเปากิ่งกาญจน์ แปลงโฉมยกเครื่องโดดเด่นสะดุดตา หลังจากประกาศไม่เซ็นสัญญากับค่ายได้หมดถ้าสดชื่นของเจนนี่ครับทำให้นักร้องสาวอย่างเปากิ่งกาญจน์ส่องสว่าง เป็นนักร้องอิสระและสามารถรับงานได้เอง ล่าสุดนั้นก็สร้างความฮือฮาให้กับชาวเน็ตไม่น้อยครับเมื่อสาวเปากิ่งกาญจน์นั้นได้แปลงโฉมตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า โดยได้รับเกียรติจาก makeup artist ชื่อดังครับอย่างปาย-ปิยวัชร Pongsakul ที่เคยฝากฝีไม้ลายมือครับผ่านการเนรมิตลุคสวยให้กับคนบันเทิงมาแล้วนับไม่ถ้วน ปาย-ปิยวัชรนะครับเข้ามาช่วย create ลุคใหม่แถมยังประโคมเสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็มจนแทบไม่เหลือเค้าโครงเดิม ส่วนบรรดาชาวเน็ตนะครับและแฟนคลับต่างก็เข้ามาชื่นชมและให้กำลังใจสาวเปากิ่งกาญจน์กันอย่างล้นหลามว่าสวยปังและโดดเด่นสะดุดตามากๆ ลุคใหม่ของสาวเปากิ่งกาญจน์นั้นครับจะปังและสวยแซ่บแค่ไหน ก็ต้องลองมาติดตามกันดูแล้วล่ะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara เราก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ